ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีกะสิมาถามโอปอ งวดที่แล้วเลขโอปอกับแม่นนะคะ เพิ่นเอาเพิ่นฝันแล้วแล้วก็สิบวกไว้กับเลขคุณอา เพราะว่าคุณอานี่เป็นอาของโอปอ ค่ะก็มี FC หลายผู้หลายคนเพิ่นมีโชคมีลาภนำคุณอา งวดนี้เพิ่นสิปล่อยหรือบ่ปล่อยนะคะ กะ หงยินข่าวว่างวดที่แล้วเลขเพิ่นอั้น ซื้อยากนะคะ เดี๋ยวแอดสิพาไปสอบถามโอปอว่าคุณอาสิปล่อยหรือว่าสิ หยุดนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องในเด้อค่ะ ยินข่าวว่าโอปอเพิ่นไปหาคุณอาฮอดบ้านเลยเด้อค่ะมื้อนี้ ไปตามคุณอาฮอดบ้าน คุณอาเพิ่นว่าจังใดเนาะค่ะ เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีโอปอค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ FC ทางบ้านนะครับผม
ค่ะ FC ก็ถามเขามาหลายว่าโอปอฝันบ่
ครับ
ฝันบ่ค่ะงวดนี้งวดที่แล้วแม่นขนาด
ฝันอยู่ครับผมฝันอยู่ฝันอยู่
FC เขาเบิ่งในคลิปว่าโอปอสิซื้อ08กับ 05ค่ะ
ครับ
แม่น09กับ08เนาะ
ครับผม ก็มี FC ขอมาเยอะนะครับผมคลิปนี้ขอเป็นคลิปรวมกับคุณอาเลยเนาะ เพราะว่า คลิปที่เราไป หาคุณอาปรากฏว่าไม่เจอนะครับ FC ครับผม
โอ้โอปอไปตามอยู่
ไม่เจอ ครับไม่เจอครับไม่เจอ ครับ ไปตามให้อยู่ครับแต่ว่าแกไป ขนฟางนะครับมาให้วัว
อืมเพิ่นก็ยากเพราะเพิ่นเนาะ
เมื่อกี้เจอละเมื่อกี้เจอแล้วครับผมเมื่อกี้เจอแล้ว
อืมขี่กายมานี่บ่ค่ะ
ครับ งวดเมื่อกี้คุณอาก็ได้ประมาณ20,000กว่าบาท
อ
นะครับผมื 0550ครับผม
ม เพิ่นก็ได้20,000กว่าบาท
ครับ คลิปนี้ก็ เป็นเลข ความฝันของผมเนาะ
ค่ะฝันแล้วบ่ค่ะ
ครับ ฝันครับผมช่วยกันแปลนะครับผม คือมันฝันดีหรือฝันไม่ดีไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
เพราะว่าผมไปหลายๆที่คือว่าเหมือน ที่ถามเบิกทรัพย์แหละว่าผีตามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อืมเป็นจังไดค่ะผีตาม
ครับเพิ่งฝันเมื่อคืนนะฮะ ครับ
ค่ะว่าผีตามผีตาม
ครับ คือฝันเมื่อคืนนะครับผมฝันว่าได้ไปนอนในกระต๊อบ ในบ้านในกระต๊อบอะไรสักอย่างแต่ไม่ใช่บ้านผมนะฮะ
อืม อืม
เป็นบ้านใครไม่รู้นะครับก็มีรถตู้คันหนึ่งนะครับ
อืม
รถตู้คันหนึ่งขับเข้าไปจอดในบ้านเลย เป็นรถตู้ขนศพ นะครับผม
เอ้ารถตู้รถขนศพ เอ้าบ่แม่นรถมูลนิธิเขาบ่
ขนศพ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าน้ำเหลืองนี่ไหลเยิ้มเลยนะ
อืม
เหม็นมากๆเลย
อืม
เหม็นคาวเหม็นคาวนะครับ ก็เลย อันนี้มันฝันดีหรือว่าฝันไม่ดีนะครับผม หรือว่าเราไปหลายๆที่เขาตามเรามาหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อืม
FC ครับผม ครับขอรวมกับคลิปของคุณอานะวันนี้ผมไปตามให้แล้วนะครับผม ครับก็เลยมาเล่าความฝัน ของตัวเองให้ฟังด้วยนะครับ
เบอร์รถเพิ่นเบอร์ใดฮะ
เบอร์รถใครครับ
มูลนิธิรถขนศพ
เห็นแต่1669แล้วครับผม
แม่นบ่
ครับ
คันหายามเฮาจะแจ้งจั่งซี้น่ะก็เบอร์นี้บ่
ครับผมติด น่าจะอันนี้แหละครับผมเพราะว่า1669เนี่ยมันเป็นรถตู้ฮะรถตู้ไว้สำหรับขนศพขนอะไรเลย
แม่น คันฝันเห็นรถตู้แล้วบ่เห็นทะเบียนรถแม่นบ่
ไม่เห็นครับไม่เห็นรถตู้คันสีขาวครับ
มันต้องเบอร์แจ้งภัยเขานั่นล่ะ
เป็นกระต๊อบเลยนะ ผมนอนอยู่ข้างหน้าครับพวกผมนอนอยู่ข้างหน้า
อืม อืม
แต่สมัยมาจอดอยู่ในบ้านในเถียงนาในอะไรสักอย่าง
อืม
แล้วข้างๆกันก็จะเป็นพวกเพื่อนๆเพื่อนๆครับนอนอีกที่หนึ่ง
อืม
นะครับ ก็เลยผมก็เลยแปลกใจเป็นเพราะอะไร
อื
ใช่ไหมครับ
มแต่ว่า
แล้วก็ให้ FC ช่วยพิจารณานะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่ามันคืออะไรครับผม
บัดนี้
อันนี้เป็นความฝันนะครับ
คุณอาเพิ่นจะปล่อยมื้อใดค่ะคุณอา
คุณอาเมื่อกี้ถามนะครับถามแล้วนะครับผมจะปล่อยประมาณวันที่12
ค่ะ จ้า
13เนี่ยประมาณนี้ครับผม คืนนี้คื
12 12ก็บ่โดนตัวนี้
อจะปล่อยเร็วอยู่นะครับผมเพราะว่า
อืม
คนทำเนี่ยงวดนี้เขาได้มาตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่าเขายังไม่บอกเฉยๆเขาจะหาซื้อไว้ก่อนนะครับ
เขาไม่ปล่อย จ้าเพราะว่าคันเขาบอกก่อนเขาก็สิบ่ได้ซื้อบ่ได้เนาะ
ประมาณ 12 13นี่แหละครับ FC ครับ ครับ
เขาก็สิบ่ได้เงินว่าซั่นเนาะ
ตัวเลขของเขาเนี่ยก็คือ
สิอั้นก่อน
จะถูกบ้างเฉียดบ้างไม่ไกลครับ
แต่ก็เข้าตลอดเดะล่ะ
เข้าตลอดครับ FC ที่ติดตามอ่ะจะเห็นอยู่
อืม
นะครับผม
คันซื้อบ่ได้ก็ขึ้นลงแต้มหนึ่ง
ใช่ครับ
ของเพิ่นน่ะ
ครับงวดเมื่อกี้ก็ให้5005เนี่ยกลับเล่นเอาก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับตัวเลขไม่หลายหางนะครับผม
ค่ะ
ครับส่วนวันนี้เป็นความฝันของผมนะครับ
ความฝันโอปออัน
ครับผม
เบอร์กู้ภัยนี่ เขาสิ
1669ครับผม
1669แม่นบ่
ใช่
อ
น่า
ื
มันใช่อยู่แล้วแหละผมว่า
ม แม่นอยู่ดอกคันแม่นแจ้งแต่ทางตำรวจนี่ก็191เนาะ
ครับ ใช่มันก็ตัวเดียวกัน
อันนี้1669โอ้แม่นแม่นแม่น
ครับ ครับ
เพิ่นเห็นรถกู้ภัยขนศพมามีศพบ่ค่ะ
มีครับมีศพอยู่ข้างในมีศพอยู่ข้างในแต่ว่าผม
มีศพทั้งรถ เหม็นเลยบ่
มันคล้ายๆกลิ่นคาวอะไรสักอย่างนี่แหละครับ
อื
เป็นพวก
ม
ฟอร์มาลีนเอยอะไรเอยอย่างนี้นะ
ขนคิงลูก
ครับ มันโดนมือผมด้วยนะโอ้โหเหม็นนะฮะ ครับ
อืม
อันนี้เป็นความฝัน
สิบ่มีหาอีกบ่ถูกมือ
เป็นความฝันในมือผมข้างนี้เลยในมือผมเหม็นคาว
สิบ่ 50คือเก่า
ครับ แต่อย่าลืมอายุผมนะครับอายุ40ย่าง41นะครับผม
โอ้ถูกมือโอปอ
งวดนี้แหละผมจะซื้ออายุ40ย่าง41 ผมจะซื้อตัวนี้แหละ
โอ้แม่นอยู่แม่นบ่ทันได้ออกจักเที่ยเนาะ
จำ ได้ไหมที่เราไปขนส่งกันเนาะ
จ้ะ
ที่เบิกทรัพย์ถามผมว่าซื้อตัวไหน ผมบอกว่าผมจะซื้อ 80 กับ 90
ปรากฏว่าลอตเตอรี่บ่มีมื้อนั้น
ไม่มีครับผม
หาซื้อบ่ได้เนาะ
เขาก็คุมให้ผมซื้อ 05 05ผมไม่ซื้อผมจะซื้อแต่ 93 ทะเบียนรถเนาะ
โอ้ยบ่แน่เนาะคันซื้อ 05สิได้รางวัลที่หนึ่งบ่จักสามใบเนาะ
ครับ ใช่ สามใบครับสามใบ
เป็นเลขสุด
ดวงเรายังไม่มาครับ
เมื่องวดนี้ล่ะสิพาโอปอไปตามหาพ่อค้าผู้นั้น
ครับ
มื้อนั้นก็บ่ได้ขอเบอร์เพิ่นเนาะพ้อกันโดยบังเอิญ
ใช่พ่อค้าขายลอตเตอรี่
แม่นไปตามหาอีกแน่
ครับ
FC ว่าเว้าดีหลาย
ครับพูดดีดีครับผม
แล้วก็คันเพิ่นบอกตัวใดเขาออกดีดีเด้เดี๋ยวสิไปฟังว่าเพิ่นสิบอกเฮาหยิบตัวใด
ครับ ครับ
เดี๋ยวเฮาไปตามกันใกล้ๆเลขออกบ่โอปอ
ใกล้ๆครับผมใกล้ๆก่อนครับ
เพราะว่าเรามักมามื้อนั้นเฮาไปจักโมง 2-3 โมงเนี่ยเนาะ
ประมาณ 9 โมง
ค่ะ
10 โมงครับผม ไปเอาทะเบียน
เพิ่นให้โชคโอปออยู่เด้ให้นี่บ่เอาบ่05นี่เพิ่นว่า
ใช่อยู่ครับ ดวงดวงดวง
คันคนมันสิถืกตัวใดมันก็ถืกเพิ่นว่าเนาะ
ครับมันเป็นที่ดวงเรา
ก็มาอีหลีได้มื้อนั้น 05เดี๋ยวสิไปถามเราใหม่ตามหาตัวใหม่อยู่
ครับผม ครับ คลิป
ก็ลืมขอเบอร์ไว้
ครับ คลิปนี้ก็มีแค่ตัวเลขของผมนี่แหละครับผม เพราะว่าถามคุณอาแล้วคุณอาบอกว่าประมาณวันที่
จ้าจัง
12 หรือ 13 วันนี้คือ ผมมาแจ้งข่าวนะครับ แจ้งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านรู้นะครับ ว่าคุณอาจะปล่อยวันไหนนะครับ ก็มีFC
ค่ะ
คอมเมนต์มาเยอะนะฮะว่าได้เลขคุณอาหรือยังนะครับ คุณอาบอกว่าประมาณวันที่ 12 13
ใกล้ๆให้เขาซื้อซะก่อนค่ะ
ใกล้ๆให้เขาซื้อก่อนนะครับ แต่ว่าชุดคำนวณเนี่ยเขาได้ตั้งแต่ต่องวดเลยแหละครับผม แต่ว่าเขายังไม่ให้เราเพราะว่าให้เขาซื้อก่อน
ค่ะ แต่ว่า FC ที่อยู่ในไลน์กลุ่มสิได้ก่อน
ครับ FC ที่อยู่ในไลน์กลุ่ม เขาจะส่งให้ก่อนเพราะว่าคุณอาก็อยู่ในกลุ่ม
ได้ก่อน เพราะว่า จะลงให้ก่อนค่ะทางโอปอก็เบิกทรัพย์สิลงให้ก่อนนะคะเดี๋ยวได้ปุ๊บลงปั๊บเลยเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณโอปอหลายๆค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณโอปอนะคะ ที่ไปสอบถามคุณอาให้นะคะ ให้เพิ่นซื้อก้อนเลขมาแล้วค่ะ ส่วนมื้อนี้จะเป็นเลขโอปอเพิ่นฝันเด้อ1669กับอายุเพิ่น40 FC ตีเป็นตัวใดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปจ้า เพราะว่าโอปอเพิ่นก็ตีบ่เป็นคือกันฝันประหลาดเนาะโดนๆเพิ่นสิฝันเที่ยพี่น้อง ในคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานค่ะ ให้ได้โชคใหญ่ๆใส่ปีใหม่เด้อค่ะ ทางช่องก็เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางมีเขาไม่รู้ท่านผู้ชมกะ ชอบก็จังตามบ่มากกับพานเด้อค่ะก็ขอบคุณโอปอที่ติดตามคุณอา มารอเลขคุณอาไปน้ำกันในคลิปนี้เป็นเลขของ โอปอเนาะค่ะเนาะ ค่ะจังใดกะสุกๆมันๆ ไปละคุณอาพี่น้อง
นั่นนะครับ คุณอา
ไปละคุณอาคุณอาครับกายบ้านพอดีเมื่อกี้กวักเมื่อกี้กลับมาใหม่ใช่ไหม
ขับไปแล้วครับผม กลับมาอีกรอบหนึ่งครับผม
เพิ่นเอาอิหยังก็ เอาเฟี้ยงมาลง ให้งัวค่ะ แต่เพิ่นบ่ให้ถ่ายเห็นหน้าเบิ่งทางหลังเอาท่านผู้ชมค่ะในคลิปนี้ให้ลำๆด้วยๆสู่ผู้สู่คนค่ะ